สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้นะครับต้องบอกว่ามีสถิติอะไรบางอย่างจาก Billboard ดับเบิลยู เค Chart และอื่นๆอีกมากมายมารายงานในคลิปนี้ แต่นอกจากนั้นมีเรื่องสำคัญที่มากกว่านั้นจ้า เพราะว่ามีคนบางคนในช่องแอดนะจ๊ะออกมาคอมเมนต์อะไรบางอย่างที่น่าสนใจแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยแอดแอบไปเห็นอะไรบางอย่างมาบน Twitter วันก่อน แต่ก็ไม่ได้มาทำข่าวพอน้องคนนี้เขามาพูดแบบนี้ก็เลยประจวบเหมาะเอามาพูดในคลิปนี้ก็เลยกันนะจ๊ะเป็นดราม่าเล็กๆน้อยๆซึ่งใครถ้าไม่ชอบฟังดราม่านะก็ก็ไปฟังช่วงครึ่งคลิปหลังที่เป็นแนวบวกแล้วกันนะจ๊ะเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะเมื่อคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าแอดค่ะช่วยโปรโมทให้ทุกคนที่รักและสนับสนุนน้องไปช่วยกันโหวต วี เอ็ม เอ ของน้องหน่อยนะคะเพราะแว่วข่าวว่ามี Blinks ไปช่วยกันโหวตให้ศิลปินคนอื่นที่มีชื่อเข้าร่วมโหวตค่ะเราในฐานะคนชื่นชอบและสนับสนุนน้องเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยไปกดโหวตให้น้องเพราะพวกนั้นมันกลัวว่าน้องจะได้รางวัลเลยบอกกันให้ไปกดโหวตให้คนอื่นชนะน้องเราค่ะจริงๆพวก Blinks นี่แหละค่ะตัวดีเลยนั่นแหละอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆตรงนี้เราก็รู้สรรพคุณมาอย่างยาวนานกันแล้วว่าทำไมถึงมีลิลลี่ขึ้นมาก็เพราะว่า Blinks เป็นแบบนี้แถมหลังๆถ้าสังเกตดีๆน้องลิซ่าของเราเวลาร่วมยินดีอะไรจะพิมพ์คำว่าลิลลี่อย่างเดียวเวลาไปให้สัมภาษณ์นิตยสารล่าสุดเนี่ยก็บอกว่าลิลลี่นู่นนี่นั่นพาลิลลี่ไปทุกที่จริงๆทุกคนน้องลิซ่าของเรารับรู้ว่าใครนะกันแน่ที่รักน้องจริงๆแล้วใครเนี่ยที่ยังคงใจร้ายกับน้องเราไม่เลิกจริงๆนะจ๊ะขนาดน้องเราออกไปจากวง blackpink ได้สักพักนึงแล้วถึงจะมีสัญญาวงก็เถอะแต่พฤติกรรมพฤตินัยต่างๆก็เห็นอยู่ว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยจะออกเดินทางไปที่ไหนทุกคนก็เห็นกันใช่ไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไปร่วมโหวต วี เอ็ม เอ ให้มันหนักมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องเป็นงานของลิลลี่เสียงพวกเราแล้วละจ้าต้องบอกเลยว่าพลังลิลลี่นั่นแหละสำคัญที่สุดกับน้องลิซ่าของเราแล้วในการที่จะทำให้น้องลิซ่าของเรานั้นเดินไปได้อย่างสวยสดงดงามนั่นเองนะจ๊ะซึ่งจริงๆก็มีแบบคอมเมนต์ไม่ดีที่แอดเนี่ยก็เอาภาพมาฝากนะแต่ขอไม่อ่านเหมือนกันว่าแปลว่าอะไรนะจ๊ะให้เพื่อนๆได้ดูว่าใน Twitter นะมันมีแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆกับน้องลิซ่าของเราให้รับรู้กันว่าเอามีสิ่งแบบนี้เกิดขึ้นนะเราก็จะใช้เรื่องพวกนี้ผลักดันให้ตัวเองในการไปโหวต วี เอ็ม เอ ให้น้องลิซ่าของเราหนักมากยิ่งขึ้นนะทุกคนนะอ่ะก็ฝากกันด้วยนะจ๊ะอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของพลังบวกกันบ้างจ้าเพราะแอดนั้นมีสถิติที่มันจุกๆยั่วๆของแท้แบบจัดหนักเนี่ยมาฝากเพื่อนๆถึงประมาณ สามสี่ สถิตินะจ๊ะเรามาเริ่มจากอันแรกกันก่อนเลยกันละกันที่น้องลิซ่าของเรานั้นไปเปิดตัวในอันดับที่ สิบสอง บน United World Chart ด้วยคะแนน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คะแนนนั่นเองจ้าพระเจ้าคือต้องบอกว่าเป็นอีกชาร์ตหนึ่งที่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะจ๊ะไปติดในประเทศอังกฤษนะทุกคนนะแต่น้องลิซ่าของเราก็ไปติดมาได้แบบชิลๆสบายๆนั่นเองนะจ๊ะทั้งที่เพลงก็เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะทุกคนนะถือว่าเจาะชาร์ตเพลงใหญ่ๆได้แบบง่ายๆจริงๆทุกคนนะอ่ะส่วนอันต่อมาน้องลิซ่าของเรามาที่ YouTube กันบ้างนะจ๊ะทุกคนก่อนที่จะไปที่ Billboard นะมาเริ่มกันที่สถิติแรกกันเลยจ้าพอน้องลิซ่าของเราเปิดตัวในอันดับที่หนึ่งด้วยยอดดู สองหมื่นสาม พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้งบนชาร์ตมิวสิกวิดีโอนิยมรายสัปดาห์ของ YouTube ออสเตรเลียและนอร์เวย์นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งจริงออสเตรเลียเนี่ยเหมือนแอดจะเห็นไปวันก่อนแล้วนะ ก็ยังคงขึ้นต่อไปนั่นเองนะทุกคนนะ ส่วนอันต่อมาเนี่ยก็ไม่พูดถึงไม่ได้ก็ยังอยู่กับ YouTube กันนะจ๊ะ เพราะว่าน้องลิซ่าของเราเป็นศิลปิน K-pop ที่มียอดวิวสูงที่สุดในหมวด K-pop ถึง เจ็ดสิบ ล้านครั้งเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ คือยอด YouTube โหดเหมือนโกรธใครมาจริงๆทุกคน และมาอันนี้กันดีกว่า อันนี้เป็นชาร์ตที่น่าจะสำคัญและมีคนอยากรู้มากที่สุดนะจ๊ะ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Billboard กันบ้างนะทุกคน เพราะแอดเอามาฝากกันถึง สอง กระทู้ เริ่มจากกระทู้เมื่อวานก่อนละกัน เพราะว่า New Woman เนี่ยไม่มีการออกอากาศทางวิทยุ แอดเพิ่งรู้เรื่องนี้นะ แล้วก็มียอดขายน้อยกว่า Rockstar แต่ได้รับแรงผลักดันจากตัวเลขการสตรีมที่แข็งแกร่งนะจ๊ะ แม้จะติดอันดับ สอง บน iTunes ของสหรัฐอเมริกาด้วยเวอร์ชันเดียว แต่มีแนวโน้มที่จะทำผลงานได้น้อยในแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น Amazon เซเว่น Digital และ Qobuz เมื่อเทียบกับ Rockstar ที่มี สี่ เวอร์ชัน การเข้าสู่ Hot หนึ่งร้อย ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมในการคาดการณ์จะเข้าในอันดับที่ เก้าสิบสี่ แต่ยังไงก็ต้องรอลุ้นผลเป็นอย่างทางการนะจ๊ะ ตอนนี้เป็นการคาดการณ์จากใน Twitter ที่เขากำลังดูอยู่ว่ายอดต่างๆ โดยรวมจากดูจากตารางอะไรเงี้ยทุกคนอาจจะอยู่ในอันดับที่ เก้าสิบสี่ ซึ่งรอบที่แล้ว Rockstar ของเราแอดจำได้แม่นนะว่าเข้าครั้งแรกเนี่ยในอันดับที่ เจ็ดสิบ นะจ๊ะ ซึ่งสูงมากๆของนอริซ่าแล้ว ซึ่งผลงาน New Woman เนี่ยก็ต้องบอกว่า แอดก็งงๆเหมือนกันว่าเพลงมันก็ดีมากๆ คนชอบเยอะมาก คนออกมาเต้น TikTok ตาม แทบจะเห็นบ่อยกว่า Rockstar หรือเปล่า อันนี้แอดก็ไม่มั่นใจนะ แต่เท่าที่แอดดูเนี่ยมันค่อนข้างจะถี่มากๆ คนทำ TikTok คือเพลงเนี่ยดูเป็นที่นิยมไปทั่วโลกมากๆ กระจัดกระจายตัวนะจ๊ะ แต่ว่าดูเหมือนว่าจะมีความแผ่วกว่า เพราะว่าถ้าเกิดแอดสังเกตดีๆ ช่วงที่นอริซ่าปล่อยเพลง New Woman เนี่ย มันมีศิลปินคนอื่นตัวพ่อตัวแม่อย่างเช่นแม่เลดี้กาก้าพ่อบรูโนมาร์สผ่านไปอีกไม่กี่วันซาบีน่าคาร์เพนเตอร์ปล่อยเพลงอะไรเงี้ยอาจจะมีคู่แข่งในระยะที่ค่อนข้างใกล้ตัวเยอะพอสมควรก็เลยทำให้เพลงเนี่ยอาจจะมีการกระจายตัวของแฟนคลับ ที่ไปคนนู้นคนนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะจ๊ะและเพื่อนๆคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงก็มาบอกกันได้ แต่ว่าอีกโพสต์นึงเนี่ยใจชื้นขึ้นมาหน่อยจ้าเพราะว่า New Woman ของลิซ่าและโรซาเลียนะจ๊ะมีการคาดการณ์ออกมาว่าจะเปิดตัวใน สิบห้า อันดับแรกของชาร์ต Billboard Global สองร้อย ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองจ้า อาจจะไม่ได้ติด Hot หนึ่งร้อย ในอันดับสูงๆ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน เพราะยังไง Worldwide ทั่วโลกเพลงนี้ก็ค่อนข้างจะกินแล้วก็ฟาดเรียบอยู่ไม่น้อยกันเลยทีเดียวนะทุกคนนะ แล้วในระหว่างที่แอดกำลังทำคลิปอยู่น้องลิซ่าของเราก็อัพ Short ออกมาเพื่อทำการ challenge เพลง New Woman อันใหม่อีกแล้วจ้า ถ้าทางจะเป็นการจับมือกับ YouTube เป็นครั้งที่ สาม กันแล้วอย่างที่เราเห็นได้ชัดเจนนะทุกคนนะ หมายถึงคลิปเต้นนะไม่ใช่คลิปที่บิลบอร์ดนะอันนี้อันนี้เป็นคลิปเต้นแบบแยกออกมาอีกอันนึงแล้วจ้า รู้สึกว่า New Woman จะมีการโปรโมทแล้วก็จับมือพันธมิตรกับ YouTube Short ค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรกันเลยทีเดียวทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมไปปั่นวิวในส่วนนี้กันด้วยนะ ปั่นวิวกันเสร็จก็ไปโหวต วี เอ็ม เอ กันต่อเมื่อยามว่างนะจ๊ะ แต่ว่าโหวตติดกันไม่ได้เราก็ต้องเว้นประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงหรือเปล่าแอดก็ไม่มั่นใจนะ ก็เข้าไปโหวตกันให้เต็มมือกันนะ เพื่อเป็นการสู้กับพวก Anti ที่พยายามจะให้โนริซ่าของเราไม่ได้รับรางวัลทั้งทั้งที่ผลมันก็เป็นเอกฉันท์อยู่แล้วว่าปีนี้ผลงานใครโดดเด่นแล้วก็มีกระแสในรอบด้านจริงๆนั่นเองจ้าอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า